นายเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางเหรอ
เออ ฉันเป็นกุ๊กเนอะ
เรียนมาจากไหนอ่ะ
จากภัตตาคารลอยน้ำในอิสบลูเมื่อหลายปีก่อน
บาราติเย่ใช่ไหมเธอมาจากร้านบาราติเย่จริงๆอย่างนั้นเหรอ
เออเออใช่ละ
งั้นเหรอ
ระวัง
แหม
เฮ้ย
ดีใจจังฉันคลั่งไคล้อาหารของเซฟมากเลยฉันลงทุนไปร้านบาราติเย่เพื่อลักจำสูตรมาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว
เออ เหนื่อยจะจิ้มหน้าอยู่แล้ว เอ๋ทำขนาดนั้นเลย
ร้านก็ดูเหมือนกันใช่ไหมล่ะแต่ถ้าจะให้ภัตตาคารลอยน้ำอยู่เหมือนของเซฟก็เกินกำลังไปหน่อยก็เลยสร้างแต่ตัวร้านให้ดูเหมือนกันเอาละลองทานดูหน่อยได้มะ
ขอโทษนะฉันไม่ได้พกเงินมาด้วย
เรื่องนั้นช่างมาเถอะเอาทานเลยเอา
เอางั้นเหรอ ถ้างั้น อืม อ๋อรถแบบนี้
อ๋อ อืมอ๋อ อ๋อ ถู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  กวาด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  ว้าว ร้อน ฮ่าฮ่าสำเร็จขโมยสูตรของตาแก่บ้านนั่นมาได้แล้ว